สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคอสว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคอสวซึ่งตรงกับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า พระท่านดร.วิโยซา ออสมานี ซาดริอู ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคอสวกรุงพริสตินา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคอสวข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคอสวมีความสงบสันติและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและสาธารณรัฐคอสวต่างดำเนินความสัมพันธ์ฉันมิตรอันสนิทสนมกลมเกลียวนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันเมื่อปี 2556 สัมพันธภาพนี้ได้เจริญงอกงามมาเป็นอย่างดีข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อส่งเสริมความร่วมมือหลากหลายด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยววัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปเพื่อประโยชน์ส่วนร่วมกันในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานถ้วยรางวัลการแข่งขันกีฬาสเก็ตลีลาเชียงใหม่ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประจำปี 2568 รายการสเก็ตเชียงใหม่ 2025 วันนี้เวลา 16:55 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ เวลา 17:15 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันกีฬาสเก็ตลีลาเชียงใหม่ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ประจำปี 2568 รายการสเก็ตเชียงใหม่ 2025 ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมเชียงใหม่ฟิกเกอร์สเก็ตติ้งโดยสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์นี้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักกีฬาสเก็ตลีลาจาก 3 ประเทศจำนวน 3 ชุด เริ่มจากนักกีฬาจากประเทศไทยในชุด Enchanted Ice โดยทีม Thailand International Ice Hockey เชียงใหม่ ใช้ผู้แสดงจำนวน 40 คน ที่นำโลกเวทมนต์ของการ์ตูนมาสู่ชีวิตจริงด้วยการผสมผสานระหว่างท่วงท่าการสเก็ตที่อ่อนช้อยกับแสงสีนำไปสู่เรื่องราวแห่งจินตนาการผ่านตัวละครจากภาพยนตร์ การแสดง Love Theme Cinema Paradiso จากนักกีฬาสเก็ตลีลาชาวญี่ปุ่นที่สื่อถึงอารมณ์ผ่านเสียงเพลงเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นถึงความสวยงามของกีฬาสเก็ตน้ำแข็ง และชุด Olympian Short Program Show จากนักกีฬาสเก็ตลีลาชาวฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าแข่งขันในระดับโอลิมปิก การแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรกสำหรับประเทศไทยที่ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ได้รับการรับรองจากสถาบันสเก็ตน้ำแข็งแห่งเอเชียให้เป็นสนามแข่งสเก็ตลีลาและกีฬาบนลานน้ำแข็งที่มีขนาดได้มาตรฐานในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังใช้จัดการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งและกีฬาบนลานน้ำแข็งรายการต่างๆในระดับประเทศและระดับนานาชาติและเป็นสนามฝึกซ้อมของนักกีฬาเยาวชนไทยในพื้นที่ภาคเหนือและทั่วประเทศเพื่อนำไปสู่การพัฒนาวงการฮอกกี้น้ำแข็งของไทยให้ก้าวไปสู่ระดับโลกรวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาสหสาขาวิชาชีพอันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในอนาคต ภายหลังจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโยนตุ๊กตาและดอกไม้ลงในลานฮอกกี้น้ำแข็งเพื่อพระราชทานกำลังใจแก่นักกีฬา จากนั้นผู้ร่วมในพิธีและผู้ปกครองนักกีฬาได้โยนตุ๊กตาลงในลานฮอกกี้น้ำแข็งเพื่อเป็นการให้กำลังใจต่อนักกีฬาด้วยเช่นกัน จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ทีม Thailand International Ice Hockey เชียงใหม่จากประเทศไทยซึ่งชนะเลิศประเภทคะแนนทีมรวม การแข่งขันรายการสเก็ตเชียงใหม่ 2025 จัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และยกระดับกีฬาสเก็ตลีลาของประเทศไทย มีนักกีฬาจากประเทศ 5 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วยมาเลเซีย สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสนพระราชหฤทัยกีฬาหลายประเภท โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาบนลานน้ำแข็งทรงสนับสนุนและทรงร่วมกิจกรรมมาโดยตลอด ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและประชาชนให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดของประเทศไทยในปัจจุบันทำให้กีฬาฟิกเกอร์สเก็ตหรือสเก็ตลีลากำลังได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่โดยพื้นที่สนามการแข่งขันที่เป็นลานน้ำแข็งมีอากาศเย็นสบายผสมผสานกับการแสดงประกอบเพลงที่สวยงามทำให้คนรุ่นใหม่หันมาให้ความสนใจในกีฬาชนิดนี้มากขึ้นเป็นโอกาสดีที่ประเทศไทยจะได้พัฒนากีฬาบนลานน้ำแข็งในประเทศไทยต่อไป นิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ 17-22 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้เวลา 0:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 970 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ 17-22 กุมภาพันธ์ 2568 มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรการดำเนินงานของบริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG ณ เมืองบาเซิลและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารบริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลเกี่ยวกับโครงการต่างๆของบริษัทและความร่วมมือกับประเทศไทยพร้อมทั้งถวายพระกรยาหารกลางวันด้วย จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสำนักงานคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกณนครเจนีวา นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ อาทิสมาคมธรณีสันฐานวิทยาแห่งสมาพันธรัฐสวิส บริษัทโซซิเอเต้เดโปรดุยเนสเล่จำกัด ศูนย์วิจัยเนสเล่และองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป องคมนตรีเป็นประธานลงนามบันทึกความเข้าใจภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจการประสานความร่วมมือในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูการจัดการศึกษาการฝึกทักษะอาชีพและการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ภายหลังปล่อย ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่กระทรวงยุติธรรมระหว่างกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมสรรพากรมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลจังหวัดนครราชสีมาและบริษัทกู๊ดเทคไทยแลนด์จำกัดเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาการฝึกวิชาชีพและการฝึกปฏิบัติงานรวมทั้งการดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ภายหลังปล่อยตัวให้เด็กและเยาวชนกลับคืนสู่ครอบครัวและดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขโดยไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีก สนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในการพัฒนาเด็กและเยาวชนถึงแม้กระทำผิดและต้องรับโทษตามกฎหมายแต่เด็กและเยาวชนควรได้รับการพัฒนาการดูแลในทุกมิติและการสร้างความพร้อมในการใช้ชีวิตในสังคมด้วยการให้การศึกษาและอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของเด็กและเยาวชน ปัจจุบันมีสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่มีสถานะแรกรับ 38 แห่งและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชน 20 แห่งเข้าร่วมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โอกาสนี้องคมนตรีรับมอบชุดคอมพิวเตอร์จำนวน 60 ชุดจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เพื่อมอบให้แก่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนำไปใช้ประโยชน์ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
นายกและรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่ติดตามนโยบายและฟังปัญหาก่อนจะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมครม.นอกสถานที่อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะติดตามรายละเอียดได้จากคุณพิษณุแป้นวงรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะเชิญค่ะ